เริ่ม
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆเลี้ยวทุกคน วันนี้ยายปิ่นไปเข้าสวนไปพ้อเห็ดเจ้าของจ้ะเห็ดที่ปลูกไว้นั่นล่ะแต่โดนๆแล้วล่ะ 4-5 เดือนแล้วนึกว่ามันหมดแล้วก็ไปฮอดออกซาบลาบอยู่เต็ม ก้อนเห็ดอยู่ก็เลยเก็บมานี่จ้ะอาเสียมาหนึ่งปาดขาก่อน ปาดได้หลายแล้วล่ะ ดอกเห็ด เห็ดนางรมเลยจ้ะว่าเป็นเห็ดนางฟ้านี่คือเห็ดนางรม ซื้อมา ก้อนละ10 บาท 4-5 เดือนแล้วยังบ่ทันได้เซาออกอยู่เกิดดีอีหลีนี่ มากินหนึ่งเห็ดกับยายปิ่นด้วยจ้ะ เพื่อนๆทุกคน มื้อนี้ฝนตกไปไสบ่ได้ไปหาเข้าหัวเข้าสวนนี่ล่ะหาเก็บ ผักเก็บหญ้าเก็บเห็ดมาหนึ่งไปเข้าสวนก็ได้บักแตงสุกมาหน่วยหนึ่ง มันสุกแล้วเลยจ้ะ หอมหอมโอ้มื้ออื่นกินได้อยู่นี่ อันนี้คือบักเขือพวง สิไปเก็บอีกอยู่นี่เก็บมาคอนเทนต์ <laughs> เก็บมาคอนเทนต์ด้วยจ้ะนี่ <laughs> ดกดก บักนาวพร้อมดอกหวานไฟพร้อมสิไปกินกับหนึ่งเป็นซุปเห็ดหนึ่งแล้วก็สิซุป ดอกอื้อยังมีเมิดนั่นล่ะจ้ะนี่เก็บมามุนปุยอยู่ นี่คือ ดอกหวานไฟดอกอื้อแล้วก็บักนาว นี่ล่ะจะไปเก็บมาแต่สวนแต่ว่าสิไปเก็บมาอยู่อันนี้เก็บมาฝนก็ตกแลนเลย ฝนตกเก็บได้ซ้ำนี่ล่ะ ตั้งสิไปเก็บใหม่บัดนี้ นี่เฮ็ดหนึ่งเฮ็ดก่อนได้อจ้ะ พี่น้องมากินนำกันได้อจ้าซ้ำนี่ล่ะจ้าสวัสดีจ้า